สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ป้านุชจะพามาเก็บลูก วีนแบร์นะคะทุกคน อ๋อทุกคนจ๋า ดกมากเลยนะคะทุกคนดูนะคะ ลูกเขาก็จะแดงแล้วเนาะไวมากเลยนี่ เออไวจริงๆนะคะทุกคนดูนะคะ อือจะชิมให้ดูเนาะ อือหือ เปรี้ยวนะคะทุกคน อือหือ ก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ดูนะคะ เยอะมากทุกคน นี่เดี๋ยวป้านุชจะเอาไปตำ พริกเกลือหวานอีกเนาะทุกคนจ๋าดูนะคะ อืม ป้านุชจะกินให้ดูเนาะ อือหือ ถ้าลูกเขียวๆมันก็จะเปรี้ยวนะคะทุกคน ตอนนี้ หวานหน่อยๆนะคะทุกคน Sweet little
Very little.
อืม อร่อยทุกคน อือเดี๋ยวกินให้อิ่มก่อนนะคะ <laughs> คนจ๋า วิน วินแบร์ของป้านุชเนาะ สวีเดนเขาจะเรียกวินแบร์นะคะทุกคนเขาจะชื่อนี้เนาะ อืม อือหือป้านุชจะเอา ไปตำพริกเกลือหวานนะคะทุกคน อืม อืมเยอะเลยนะคะ ก็จะอยู่ข้างอพาร์ตเมนต์นะคะทุกคน เยอะเลยนะคะ ไอ้ที่ยังไม่แก่ก็มีนะคะทุกคน มีอีกปางเนาะ ก็ที่อพาร์ตเมนต์เหมือนกันนะคะ อืมเนี่ย เยอะมาก โอ้ไม่ใช่แค่นี้นะคะทุกคนดูนะคะ วันนี้จะพามาดู อืม นี่ อืมอืมทุกคนดูนะคะ <laughs> อลังการเนาะ นี่ อือหือกินก่อน กินก่อนทุกคน อือหือ อือหือ ต้องขออภัยนะคะ เคี้ยวดังไปหน่อย อือหือ เปรี้ยวทุกคน เปรี้ยวหวานๆเนาะ อือหือ เดี๋ยวป้านุชเก็บก่อนนะคะทุกคน อืม เก็บก่อนนะคะ ตรงนี้ยังไม่ไม่แดงนะคะทุกคน อ่า วิน วินแดงนะคะ เยอะมากนะคะทุกคนจ๋าที่ข้างอพาร์ตเมนต์เนาะ อืม ก็จะดก ดกมากทุกคนจ๋าไม่ต้องไปหาเก็บที่ป่านะคะทุกคน อืม ที่อพาร์ตเมนต์นี่เขาจะปลูกไว้ สำหรับเอ่อ ใครมาซื้ออพาร์ตเมนต์ก็จะได้ ได้กินได้อยู่เนาะ อืม อันนี้ลูกใหญ่ <laughs> ดูนะคะทุกคนดูนะคะ เนี่ยลูกใหญ่มากเลย จะเปรี้ยวไหม อือหือ <laughs> อือหือ อันนี้เปรี้ยวมาก <laughs> อันนี้เปรี้ยวมากเลยนะคะทุกคนจ๋า อือหือ ดูคะ เยอะมาก ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยเยอะจริงๆดูนะ อืม อือหือ อร่อย <laughs> ป้านุชชอบนะทุกคน อืม ก็จะมีคนมาทำเออ ใบสะระแหน่นะทุกคนจ๋านะ อันนี้ก็จะเป็นหอมผักชี ก็เป็นใบสะระแหน่นะ หอม แต่หอมไม่เหมือนบ้านเราทุกคน อืม มันคล้ายๆแต่มันแรงอะ แรงกับบ้านเราหน่อยเนาะ ใบสะระแหน่ เดี๋ยวป้าหนูก็จะทำคลิปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนจ๋า อืม ทำสั้นๆเนาะ เดี๋ยว ยังไงป้าหนูก็ขอเจ็บจบคลิปสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนจ๋า ยังไงป้าหนูก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้าหนูต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย